อ่ะครับ สวัสดีครับนี่เจช่างแมวครับวันนี้นำเสนอทางการ ตรวจเช็คนะครับ แก้ปัญหานะครับที่ไอช่องทีวีดิจิตอลรับไม่ได้นะครับ จะมีช่องเนชั่น ช่องยี่
เนชั่นยี่สิบสอง
อ่าช่องยี่สิบสองแล้วก็
แล้วก็พี พี ที วี ช่องสามสิบหก
อ่า อี พี ที วี ช่องสามสิบหกนะครับ ของเฮียเขา โอเค เป็นทีวี SAMSUNG นะครับ รีโมทหน้าตาประมาณนี้ ตัวนี้ก็คงต้อง เดี๋ยวนะ เมนู เมนูอยู่ไหนแล้วเมนู ใช่ไหมลองกดกัน
เนี่ยพวกนี้ดูได้นี่
อ่า จะมี guideline อยู่
สามสิบสอง สิบหก สามสิบสาม
อืม
ยี่สิบสามเนี่ย
เดี๋ยวลองดูกัน อ่ะ โอเค ก็ไปที่ปุ่ม อ่า รีโมทนะครับ ตัวนี้ อ่าคำว่า setting นะครับ ตรงนี้นะครับ รีโมททีวี SAMSUNG นะครับ กดเป็นคำว่า setting นะครับ ก็จะขึ้นเมนูมา แล้วก็กดเลื่อนที่รีโมทนะครับ พอเห็นแล้วกัน ปั๊บปั๊บไปที่การเผยแพร่ภาพแล้วกัน กด enter นะครับ แล้วก็ ปรับอัตโนมัตินะครับ ใช่ผมเนาะเนี่ย ต้องการปรับอัตโนมัติ
เริ่มเริ่มต้น
เริ่มต้นนะครับ โอเค ก็สแกนนะครับ ดิจิตอลหรืออนาล็อกนะครับ กดเลื่อนลงมานะฮะ ก็กด enter นะครับ ไม่รู้มีอะไรบ้างก็กด auto scan แล้วกันครับ แล้วก็ รอนะครับ รอ
ยี่สิบหก
ดูซิว่าจะมาสักกี่ช่องนะครับ
สามสิบสามเอ็ด
อ่ามาแล้ว
สามสามสี่สามห้าสามหก
อ่า มาแล้วตอนนี้ ยี่สิบสองช่องนะที่เห็นตอนนี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบช่อง อ่า ตอนนี้อยู่ อ่า กรุงเทพนะครับ นี่อยู่กรุงเทพ นี่ต่างจังหวัดก็ต้องจูนใหม่กันนะเนี่ย สามสิบเก้าช่องตอนนี้นะฮะ
สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์สี่สิบ หกสิบช่องหก
สามสิบเก้าช่อง ทีวีเฮียกี่นิ้วตอนนี้ ซัมซุง
เอ่อห้าสิบห้า
อ๋อ ตอนนี้ห้าสิบห้านิ้วนะ ใหญ่ดี
จะหกสิบห้ามาแฝงแม่งเสือกมันเจาะไอ้นั่นทะลุแม่งเลยถอดไม่ไม่ถอดไม่ได้
อืม อืม ดูสะใจดี อ่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ยังอยู่ที่ สามสิบเก้า นะตอนนี้ สามสิบเก้า ช่องทีวีดิจิตอลนะฮะ ที่โชว์
โทรทัศน์ก็สามสิบเก้าช่อง
ไล่ความถี่อยู่นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แปดสิบสอง เป็นสามเปอร์เซ็นต์ แล้ว
แปดสิบหกแปดเจ็ดแปดแปด แปดเก้าเก้าสิบ
ยี่สิบสอง
เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าห้าเก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้าหนึ่งร้อย
เก้าเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ปั๊บ โอเคมาแล้วครับสามสิบเก้าช่องนะครับ เสร็จสมบูรณ์นะฮะสแกนเสร็จสมบูรณ์ อ๋อต้องรอกดด้วยเหรอรุ่นนี้ ต้องกดปิดด้วยนะ กดปิดแล้วกด exit ออกนะครับ โอเครายการมาแล้ว ช่องเท่าไหร่เนี่ยยี่สิบสองเนี่ย
อืม
โอ้กด กดสองสองดู
เนี่ย มันก็มาช่องห้าเห็นแล้วกดยี่สิบสองอ่ะ
มาแล้วเนี่ยเมื่อกี้
มาแล้ว
โอเคมาแล้วครับช่องยี่สิบสองนะครับ
อ่า ช่องสามสิบหก
แล้วก็สามสิบหกนะครับ ต้องจูนใหม่นะครับ จะเป็นอ่า Nation กับ พีพีทีวีนะครับ
อืมมันมาพีทีวีอ่า
อืม โอเค อ่ะก็เรียบร้อยนะครับก็
ก็ ทุกช่องมาแล้ว
อืมก็ในการแก้ปัญหาทีวีดิจิตอลรับได้ไม่ครบนะครับก็ทำการจูนใหม่ก็แล้วแต่ทีวีท่านนะครับ ว่าเป็นยี่ห้ออะไรยังไง
แล้วทีนี้มันปัญหาอยู่ที่ว่า
อืม อืม
อันนี้มึงมึงใช้ช่องสัญญาณของอะไรของเสาอากาศหรือ
ครับ เสาอากาศทีวีดิจิตอลเนี่ยเสาอากาศครับตอนนี้ยังไงก็ช่วยกดตามกด subscribe subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับสู้ๆครับขอบคุณครับและทำงาน
เสาอากาศธรรมดาใช่ไหม
อ่ะก็ลองดูนะครับ เพื่อใครเจอปัญหา